ปฏิบัติการนิวฟอลประสบปัญหาและอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง ร่องรอยของการต่อต้านยังคงสร้างแผลลึกให้กับกองทัพ Imperium Crusade ยิ่งไปกว่านั้นในปีที่ 760 ของสหัสวรรษที่ 41 การตอบโต้ที่ดุเดือดและนองเลือดก็ได้ฉีกแนวป้องกันของอิมพีเรียม นำโดยอาคอนเนซิบาที่มุ่งหน้าไปยังดาวสเวเรน นี่เป็นการรบครั้งที่ 2 บนดาวซิเวเรน นับตั้งแต่สงครามครูเสดได้เริ่มต้นขึ้นมา ในตอนนั้นเจเนอรัลบูรดิน ผู้รับผิดชอบพื้นที่ดาวสวาเรน ได้เรียนรู้ถึงการรบของอีกฝ่ายมาเมื่อ 5 ปีก่อน ดังนั้นประสบการณ์นี้จะช่วยให้เขายืนหยัดบนซิวาเรนได้อย่างเต็มภาคภูมิ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของเขาได้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่กองทัพเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเมื่อเจเนอรัลบูเรดินปฏิเสธที่จะยอมแพ้จากทูตของอาคอนถึง 2 ครั้ง เข้าสู่ปีที่ 761 ของสหัสวรรษที่ 41 กองกำลังชุดใหม่ของเคออสได้มาถึง ทว่าพวกมันได้เปิดแนวรบแนวที่ 2 มาจิสเตอร์โชเรนสการาหนึ่งในคณะผู้นำของอาคอนได้นำกองกำลังของตนเข้าปะทะจากด้านข้างกองกำลังของฝ่ายอิมพีเรียม โดยมุ่งหวังให้เจเนอรัลบูราดินรนรานและรับมือศึกสองด้านไม่ได้ แต่ปรากฏว่าเขาประเมินนายพลคนนี้ผิดไป เจเนอรัลบูราดินสั่งการอย่างเฉียบคมในการบัญชาการรบทำให้นอกจากกองกำลังอัสตราเมนิเทรัมบนสเวเรนจะสามารถยับยั้งการโจมตีของกองกำลังเคออสทั้งสองได้แล้ว พวกเขายังผลักดันให้กองกำลังเคออสถอยหนีไปยังป่าหนาทึบเขตร้อนทางใต้ของดาวได้อีกด้วย กองกำลังเคออสได้พบกับกำแพงขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นความสำเร็จของพวกเขา ตลอดระยะเวลาการเข้าโจมตีกว่า 16 เดือน ไม่ได้ทำให้พวกเขาเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จของแผนการได้เลย ในไม่ช้ากองกำลังเคออสก็เริ่มระส่ำระสาย ทางมาจิสเตอร์และอาคอนต้องถอยอีกครั้ง แต่คราวนี้ต้องถอนทัพกลับไปที่เบลฮอตนับเป็นชัยชนะอย่างเต็มภาคภูมิของเจเนอรัลบูราดิน ทางด้านของวอร์มาสเตอร์สไลโดผู้บัญชาการกองยานอิมพีเรียมครูเซดเขาเริ่มหมดความอดทนกับปฏิบัติการนิวฟอลที่ประสบปัญหาและอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง ตามแผนการเดิมเขาวางหมุดหมายของปฏิบัติการเอาไว้ที่บรันฮอตฐานบัญชาการของพวกเคออสซึ่งหากยึดที่นั่นได้ มันจะทำให้กองยานอิมพีเรียมครูเซดได้รับจุดยุทธศาสตร์ที่ดี แต่ด้วยการต่อต้านที่มีมาอย่างต่อเนื่องทำให้เป้าหมายที่วางเอาไว้ยังไม่สำเร็จลุล่วงเสียที ในตอนนั้นลอร์ดเมริแทนไซบอร์ดและดราเวอร์ได้เข้ามาพบสแลมโดเพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมให้สแลมโดเปลี่ยนแผนการ แต่ก็ไม่ได้ผลวอร์มาสเตอร์สแลมโดยังคงยึดมั่นในการเข้ายึดบรัดฮอร์นตามแผนการเดิม โดยเขาเชื่อว่าการเข้ายึดบรันฮอร์นจะเป็นการบีบบังคับให้อาคอนและพรรคพวกนอกรีตของมันต้องย้ายฐานบัญชาการ ซึ่งจะเป็นผลดีต่ออิมพีเรียมเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้น War Master สแลมโดยังคงหวาดระแวงว่าอาคอนจะเตรียมการป้องกันที่บรันฮอร์นเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงเลือกใช้แผนการเดียวกันกับเซนต์ซับบาร์เบลติในอดีต ในสมัยการบุกเบิกซับบาร์เซกเตอร์ โดยการโจมตีและเข้ายึดดวงดาวโดยรอบที่มีการป้องกันที่เบาบาง เพื่อเข้ากดดันกองกำลังหลักของข้าศึกที่บรันฮอร์ดและรอโอกาสเข้าโจมตีจากทุกด้านพร้อมๆกัน กลับมาทางด้านอาคอนเนซิบาและมาจิสเตอร์โชเรนสการาที่เพิ่งลาถอยออกจากสเวเรนภายหลังการพ่ายแพ้ติดต่อกันถึง 16 เดือน ในตอนนั้นอาคอนเนซิบาเริ่มวางแผนให้เหล่าขุนนางและขุนพลใต้บัญชาการของเขาให้สร้างกองกำลังที่รวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อต่อต้านกองกำลังของ Imperium Crusade และพวกมันได้วางแผนจะล่อกองยาน Imperium Crusade ไปยังดาวฟาเบีย แต่ก็ถูก War Master สไลโดซ้อนแผนการจนทำให้กองกำลัง Chaos ถูกโดดเดี่ยว และเพราะไม่รู้ว่าข่าวมากมายที่ตนเองได้มานั้นเป็นข่าวปลอม อาคอนเนฟซิบาจึงเชื่อว่ากองกำลัง Imperium Crusade ได้ติดกับดักของเขาเข้าแล้ว ดังนั้นเนฟซิบาจึงนำกองกำลังทั้งหมดกลับไปยังบรันฮอตซึ่งนั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะกองยาน Imperium โดยรอบได้เตรียมการสำหรับการโจมตีอยู่แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามที่ War Master สแลบโดได้วาดภาพเอาไว้ ดังนั้นสแลบโดจึงได้เตรียมการสำหรับการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ เขาเรียกปฏิบัติการนี้ด้วยรหัสว่า Hellstorm โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญ ประการแรกเพื่อให้บรรลุความเหนือกว่าในวงโคจร โดยการโจมตีกองยานและสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อการขนส่งกำลังพลของฝ่าย Chaos ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประการที่ 2 ใช้การทิ้งระเบิดในวงโคจรอย่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นผิวที่สำคัญ ประการที่ 3 ใช้การลงจอดอย่างรวดเร็ว และการครอบคลุมกองกำลังโจมตีดาวเคราะห์หลัก ประการที่ 4 ใช้การโจมตีอย่างรวดเร็ว โจมตีดาวเคราะห์รองในการเสริมกำลัง โดยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ก่อนหน้านี้เซลัมโดจัดเตรียมกองยานเป็น 4 ระลอก และใช้การโจมตีเป็นคลื่น หัวหอกระลอกแรกประกอบไปด้วยกองยานที่ใช้การโจมตีแบบเน้นความเร็ว ภายใต้การบัญชาการของแอดมิรัลคริสเตอร์ที่เพิ่งเข้ามาในเขตการรบเมื่อ 16 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ จากนั้นกองยานของเขาจะใช้มวลที่แผ่ออกมาจากดาวฤกษ์เพื่อรบกวนระบบตรวจจับของฝ่าย Chaos เพื่อปกปิดกองยานของ Imperium Crusade ระลอกที่ 2 พวกเขาจะใช้โอกาสขณะระบบตรวจจับของ Chaos ถูกก่อกวน บุกโจมตีสถานีวงโคจรเพื่อสร้างช่องทางให้กองกำลังอื่นๆ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น ระลอกที่ 3 คือกองกำลังหลักที่จะใช้โจมตี ซึ่งอยู่ภายใต้การบัญชาการของ Admiral Trevor โดยกองกำลังหลักนี้จะเข้าโจมตีสถานีสูงและต่ำและ Orbital Battery ภายหลังสัญญาณได้เริ่มต้นขึ้น กองยานระลอกแรกของ Admiral Krister ก็เข้าโจมตีอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เพื่อเข้าทำลายท่าจอดยานโคจรขนาดใหญ่ของ Balhort High Station และ Heridan Threshold พร้อมๆกัน ขณะเดียวกันกองยานระลอกที่ 2 ก็เคลื่อนที่เข้ามาอย่างติดๆ ซึ่งได้ช่วยสนับสนุนการโจมตีของกองยานระลอกที่ 1 ได้เป็นอย่างดี และทันทีที่กองยานทั้งสองระลอกเข้าโจมตีศัตรูตามแผนการ ก็ถึงเวลาที่กองยานระลอกที่ 3 Admiral Trevor ได้นำกองกำลังของเขา หรือที่รู้จักกันในชื่อการฮอสเข้าโจมตีจุดต่างๆ ตามแผนการ พร้อมด้วยกองยานจำนวนมากที่ติดอาวุธมาอย่างเต็มกำลัง รหัสปฏิบัติการ Hellstorm ดำเนินมาอย่างน้อยๆ คือ 16 ชั่วโมง ข่าวดีก็มา เมื่อสัญญาณติดต่อสื่อสารจาก Vice Admiral Sandlock ที่แจ้งเข้ามาว่ากำลังเสริมจำนวนมากจะมาถึงพร้อมกับระลอกที่ 4 ซึ่งสร้างขวัญกำลังใจแก่กองกำลัง Imperium Crusade เป็นอย่างมาก เวลาผ่านไปนานกว่า 21 ชั่วโมงตามมาตรฐานของเทรา หลังจากปฏิบัติการ Hellstorm ได้เริ่มต้นขึ้น วงโคจรชั้นนอกสุดถูกยึดอย่างสมบูรณ์ คราวนี้เป้าหมายการปฏิบัติการก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นการปฏิบัติการภาคพื้นดินแทน ปฏิบัติการเข้าสู่วันที่ 5 อันเป็นวันที่ปฏิบัติการภาคพื้นดินจะเริ่มต้น Imperium ได้เปิดฉากปฏิบัติการโดยเหล่า Space Marine จาก White Scar Chapter ที่บุกฝ่าแนวป้องกันที่ Harrow Wall และกองกำลังของ Magister Kukoris อย่างโหดเหี้ยม นอกจากนั้นตัวของ Magister Kukoris ก็ได้ถูกสังหารตายในที่รบ ในระหว่างการบุกโจมตีอย่างบ้าระห่ำของเหล่า White Scar ปฏิบัติการเข้าสู่วันที่ 7 หน่วยรบของ Space Marine จาก Silver Guard ภายใต้ Chapter Master Vegum บุกทะลวงแนวป้องกันด้านนอกของป้อมปราการ ซึ่งพวกเขาเผชิญหน้ากับ Chaos Dreadnought และ War Machine ของ Magister Esprodel สุดแข็งแกร่ง โดย Chapter Master Vegum ได้ใช้ยุทธวิธีการบุกโจมตีด้วยยานเกราะเป็นหลัก พวกเขาอาศัยกองกำลังสนับสนุนจากกองยานนอกวงโคจร กองกำลัง Silver Guard พร้อมด้วยยานเกราะจำนวนมากเข้าต่อสู้กับจักรกลปีศาจของ Magister Esprodel การบุกโจมตีใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมง ในที่สุด Chapter Master Vegum แห่ง Silver Guard ก็สามารถเข้ายึดป้อมปราการได้สำเร็จ และพวกเขาก็ได้บุกเข้าโจมตี Monastery of Saint Kiodras ต่อไป โดยมี Astra Militarum จำนวน 3 Regiment เข้าให้การสนับสนุน หนึ่งในนั้นคือ Jantine Practician พร้อมกับกองกำลัง Modern Iron Guard Regiment ที่ 11 ได้เข้ามาคุมพื้นที่เพื่อตั้งแนวป้องกันสุดแข็งแกร่ง ป้องกันการเข้ายึดพื้นที่คืน ปฏิบัติการเข้าสู่วันที่ 9 ในที่สุด War Master Slamdo ก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง เมื่อเขาขับกำลังรบส่วนหนึ่งไปยัง Origaki Gate ซึ่งในเวลานั้น กัปตันอาร์เลนทิสแห่ง Silver Guard กำลังปฏิบัติการอยู่ที่นั่น แต่ก็มีข่าวว่าเขาถูกสังหารโดยจักรกลปีศาจ เป็นเหตุผลให้ War Master Slamdo ต้องส่งกองกำลัง Hiken Regiment ที่ 8 เข้าสู่พื้นที่ Origaki Gate ซึ่งทันทีที่เหล่าไฮเกนมาถึง พวกเขาก็บุกอย่างบ้าระห่ำทำให้กองกำลัง Chaos เสียหายอย่างหนัก เปิดโอกาสให้ Space Marine จาก Silver Guard และกองกำลัง Astra Militarum อื่นๆ บุกเข้าโจมตีกองกำลัง Chaos อย่างดุเดือด ซึ่งจากการโจมตีนานหลายวัน Tower of Plutarch ของ Chaos ก็ได้พังทลายลง เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ Warmaster Slamdo จึงเคลื่อนกองกำลังหลักของตนที่ประกอบไปด้วยกองกำลังคุ้มกันจาก Astra Militarum ระดับ Veteran จำนวน 8 Regiment และเจ้าหน้าที่ระดับบัญชาการมากถึง 8 คน ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เขตของบันฮอตเพื่อในที่สุดเขาก็จะได้เผชิญหน้ากับอาคอนเนปซิบาเสียที ขณะที่ Warmaster Slamdo กำลังเคลื่อนพลเข้าสู่การรบขั้นแตกหัก กองกำลังของเขามุ่งหน้าไปยัง Palace of the Oligarchy ซึ่งที่นั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาได้รับข่าวว่า Marshal Macaroth ได้รบชนะที่เบลโรโพลิสและทวงคืนดินแดนมาจากเคออสได้สำเร็จ สร้างขวัญกำลังใจแก่กองยาน Imperium Crusade เป็นอย่างมาก โมเมนตัมของสงครามได้เอนเอียงไปทางของสแลมโด แต่เจ้าหน้าที่คนสนิทหลายคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่า Warmaster Slamdo เริ่มอ่อนล้าและอิดโรย Warmaster Slamdo ถือดาบอันทรงพลังของเขาเป็นผู้นำการโจมตีระลอกแรกที่ Palace of the Oligarchy การโจมตีเริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรง และครอบคลุมทั่วบริเวณรอบนอกวัง ทว่าเมื่อบุกโจมตีเข้าต่อไปสแลมโดกลับบาดเจ็บสาหัส ไม่มีข้อมูลระบุเอาไว้ว่าบาดเจ็บด้วยอาวุธมีดหรือกระสุนปืน ข้อมูลในส่วนนี้ถูกปกปิดเอาไว้ ทว่าเมื่อช่วงเวลาแห่งความมืดมนยังไม่สิ้นสุด เมื่ออาคอนเนปซิบาพร้อมด้วยกองกำลังคุ้มกันชั้นยอดได้มาถึงที่แนวป้องกันตะวันตก และเมื่อระดับผู้นำทั้งสองมาพบกัน การดวลเดี่ยวของสองผู้นำจึงเริ่มต้นขึ้น การดวลเดี่ยวของทั้งสองกินเวลานาน 6-11 นาทีตามเวลามาตรฐานเทอร่า โดยที่สแลมโดบาดเจ็บถึง2แผล ซึ่งไม่มีรายละเอียดในส่วนนี้ระบุเอาไว้ในรายงานของสงคราม แต่สแลมโดสามารถเอาชนะอาคอนได้สำเร็จ โดยไม่มีระบุเอาไว้ว่าใช้วิธีใด นั่นส่งผลให้อาคอนล้มลงและสิ้นใจลงไปกับพื้น พวกสาวกที่เห็นว่าผู้นำของตนเองได้พ่ายแพ้ก็เกิดอยากจะล้างแค้น แต่กองกำลังอาสตราเมริทรัมก็ต่างเข้ามาเสริมแนวป้องกันเพื่อปกป้องวอร์มาสเตอร์สแลมโด แต่ทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังต่อสู้กันอย่างบ้าระห่ำโดยไม่ได้สังเกตเลย Warmaster Slamdo ถูกพาตัวออกจากแนวรบ ในตอนนั้นเขานั่งลงบนหินอ่อน เขาอยู่ไกลเกินกว่าความช่วยเหลือจากหน่วยแพทย์ ว่ากันว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งในเวลาต่อมา Warmaster Slamdo ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วณเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 10 ของปฏิบัติการ Hellstorm บนเตียงแพทย์ ข่าวการตายของ Warmaster Slamdo ถูกส่งไปยังเฉพาะเหล่าระดับผู้บัญชาการหน่วยเท่านั้น สร้างความมืดมนภายในจิตใจของเหล่านายพลเป็นอย่างมาก แต่กระนั้นการเผชิญหน้ากันของสองกองกำลังยังไม่สิ้นสุด กองกำลัง Imperium Crusade ได้ยกพลเข้าโจมตีพระราชวังอย่างหนักหน่วง และไล่ล่ากวาดล้างกองกำลังเคออสทั้งหมด ในที่สุดรายงานก็มาถึงศพของอาคอนเนปซิบาถูกพบอยู่กลางกองศพมากมาย ชัยชนะของ War Master สแลมโดเหนือบรันฮอร์ดเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว เหล่าทหารใต้บังคับบัญชาของเขาต่างบอกเล่าจุดจบของสแลมโดแตกต่างกันออกไป ร่างของสแลมโดถูกฝังอย่างสมเกียรติบนบรันฮอร์ดซึ่งตั้งอยู่ในสุสานขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกว่า The Honorum แต่กระนั้นในบันทึกส่วนตัวของ War Master สแลมโดระบุเอาไว้ว่า เขาได้คาดการเอาไว้แล้วว่าตนเองอาจไม่รอดในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย การเดินนำหน้าเหล่าทหารอันทรงเกียรติจะสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กองทัพอย่างมหาศาล แต่สิ่งที่เขากังวลไม่ใช่ความตายของเขาที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ภายหลังที่เขาตายเหล่า Lord Militant จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจบัญชาการมาเป็นของตนเอง สแลมโดกังวลว่าความขัดแย้งภายในจะปะทุจนกลายเป็นสงครามกลางเมือง ซึ่งจะส่งผลให้กองกำลัง Imperium Crusade อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก กองยานต้องมีผู้นำที่แข็งแกร่งเพื่อนำความรุ่งโรจน์มาสู่ Imperium of Man ทางด้านกองกำลังเคออสที่หลงเหลืออยู่ โชคดีที่มาจิสเตอร์ที่โหดเหี้ยมของอาคอนส่วนใหญ่ตายในสงคราม มีเพียงมาจิสเตอร์โชเรนสการาและเฮอริเตอร์แอสโปรเดลเท่านั้นที่รอดชีวิต ทั้งสองสามารถหนีรอดออกมาได้จากเหตุไฟไหม้ที่บรันฮอร์ดทำให้ทั้งสองรอดชีวิตมาได้ ข่าวของสการาหายไป1ปีกว่าหลังจากการตายของอาคอนเนปซิบาโดยน้ำมือของวอลมาสเตอร์สแลมโดในส่วนของเฮริเตอร์นั้นมันสามารถหลบหนีการตามล่าของกองกำลังภาคพื้นดินของอิมพีเรียมได้สำเร็จ ทว่าในอีกไม่กี่ปีต่อมาก็มีรายงานว่าเฮริเตอร์ซ่อนตัวอยู่ในดวงดาวระดับ Hive World ที่มีชื่อว่าเวอร์กัสเพื่อวางแผนของมันต่อไป นอกเหนือจากนั้นกองกำลังเคออสที่หลบหนีออกจากบรันฮอร์ดได้สำเร็จมีเป็นจำนวนมาก ซึ่งพวกมันกระจายตัวและพยายามเกาะกลุ่มอยู่ภายใน New Found Trading ทว่าดวงดาวภายในภูมิภาคนี้ถูกทำลายและอยู่ในการควบคุมของอิมพีเรียมทำให้พวกมันต้องหลบๆซ่อนๆอยู่ภายในนั้น ทว่าแม้ชัยชนะเหนือบรันฮอร์จะสร้างความได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์ขั้นสูงสุดแก่กองกำลังฝ่าย Imperium of Man แต่ก่อนตายสแลมโดได้พิจารณาเอาไว้ว่าสงครามครูเสดครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุด ดังนั้นก่อนที่เขาจะตายเขาจึงได้แต่งตั้งมาแชลหนุ่มนามว่ามาคารอสให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง War Master เพื่อดำเนินสงครามครูเสดในครั้งนี้ต่อไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามต่อคลิปหน้าครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame